ไง
หืม
และซื้อเองแล้วได้ได้ยังไง นี่น้องเป็นคนเนี่ย
อ๋อร้องเป็นท่อนนี้อ่ะแล้วจ้าของแท้ทำไง
เจ้าของเซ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 
ทำไง อ่า
เจ้าของเซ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 
มีใส่ก้นปิดท้ายเหรอ
คุณแม่ค่ะ
คะเดี๋ยวตก
มีกัดยาย
อืม
กัดยาย
ใส่ก้นปิดท้าย ดึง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 โอ้โหมีตบก้นด้วยเว้ย โอ้โหเอามาจากไหนเนี่ย อ่ะสุดท้ายทำอะไรสะพานโค้ง
ได้เลยได้เลย
ได้เลยได้เลยเอ้ยเดี๋ยวล้นตก
พี่ไปทำตรงพื้น
พอเธอต้องทำในพื้นด้วยเหรออ่า
โอเค
โอ้โหโอ้โหโอ้ยไหนค้างได้นานแค่ไหน ค้างได้นานแค่ไหน
รีบวางได้เลย
อืม
วางได้ของเลยนะ
วางได้ของยัง
มาตะกร้าได้ด้วยมาตะกร้าเล็กได้ด้วย
ไหนไหนไหนทำไง
มาตะกร้าเล็กได้ด้วยนะแม่
อ่า อ่ามา
ในคลิปไม่ดูอ่ะ
ลุก อ่าลุกอึ๊บเอาไป
ไม่มีอย่าเพิ่งบายบายไม่มีคลิป
อุ้ยเก็บนมเก็บนม เออไปไปไปนอนกับบูบูเลย ไปนอนกับบูบู
บูบูไม่มี
อุ้ยเอาบูบูไป <laughs> เอาบูบูไปอุดอยู่ตรงนั้นทำไม เอาบูบูไปอุดอยู่ตรงนั้นทำไม
เด่นเด่นเด่
เออ
น
แดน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 นอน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 ไปนอน
ไม่ไม่เอา
แม่จะปิดไฟแล้วนะ
แม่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 
ปิดไฟแล้วไปเข้าที่ไปนอน
อยาก
ที่นอนหนูอยู่ไหน
นั่น
อ่าไปนอนกับบู้ไปเลย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ Good night
Good night bye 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 bye
bye bye จุ๊บ จุ๊บด้วย ว้า
เดี๋ยวพี่จะไปทำไมของ สมาคม
พอพอพอมานอน
ได้เด็ก โพโพโพ โพโพ
อย่าให้แม่ดุนะเดี๋ยวนอน พอแล้วมี่พอแล้วมี่ปิดไฟ บูอยู่ไหน อ้าวนอนบู bye bye ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะห่มผ้า
นี่ของพ่อมี
อืม
นี่ไงของป๊าป๊า
อืม